ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงกกตูมนะคะ หมดฤดูฝนแล้วนะคะ ก็เข้าฤดูหนาวนะคะ เราก็ทำสวนผักกันนะคะ ปลูกผักน้ำก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ไหลลงมาจากภูเขานะคะ นี่นะคะ เราก็เอาน้ำไหลลงมาจากภูเขาเอามาใส่ ถังไว้นะคะ แล้วเราก็ปลูกผักค่ะ นี่คือเผือกจีนนะคะ เพิ่งเริ่มปลูกปลูก อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มนะคะ เริ่มเอาเปลือกเผือกจีนมาปลูกดูสิคะ นึกว่ามันไม่ออกนะคะ กลับเป็นสวยเลยนะคะ กลับออกนะคะ อ๋อเดี๋ยว ไปสกลก่อนจะไปซื้อมาเพิ่มอีกนี่เพิ่งเอามาปลูกแค่ ลูกเดียวเองนะคะเผือกจีนนี่นะคะ ทดลองปลูกดูนะคะ อันนี้คือผัก ผักก็เพิ่งปลูก ผักหอม เพิ่งปลูกผักหอม ยังไม่สวยเลยนะคะ เอาเราไปดูแปลงผักเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาทำแปลงผักอยู่ที่ภูเขานี่แหละค่ะ อยู่ที่สวนยางนะคะ มันเป็นน้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ นี่คือสวนผักเรานะคะ นี่นะคะ ไอเราก็ปลูกเป็นผักนะคะ เอาไว้กินนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ แค่ปลูกนิดเดียวเองนะคะ ลองปลูกดู ปลูกนิดเดียวเองก็สวยเลยนะคะ ผักนะคะ อ่านี่ก็เริ่มปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกปลูกผัก ตอนนี้พริกก็เพิ่ง เพิ่งกำลังจะเป็น ลูกแต่ยังไม่ดกนะคะ มะเขือก็หนึ่งต้นนะคะ เรากำลังจะขยายนะคะ ตอนนี้วันนี้ขุดแปลงผักนะคะย่าหนิงทำแปลงผักได้หนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลงห้าแปลงโอ้หกแปลงนะคะ ทั้งหมดหกแปลงนี้ด้วย นะคะ นี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ เวลากลางคืนมาแล้วก็ ใส่ไว้ต้นไม้ มันก็ออกแสง จ้าเลยนะคะ นี่นะคะ คือสวนยาง ที่ย่าหนิงอยู่นะคะ กลางคืนก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ตื่นมาก็กรีดยางนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำสวนผักนะคะ รดน้ำผัก แล้วก็กลับบ้านนะคะ กลับไปนึ่งข้าว กลับไปชาร์จแบตนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ ตัวนี้ก็ทำขนาน อ่า เราจะทำปลูก ผักไว้กินช่วงปีใหม่นะคะ เราถึงจะไม่ได้ซื้อนะคะ ไอ้นี่ก็หมักแปบอุ้ยหมักแปบก็เป็นลูกแล้วนั่นเห็นไหม เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวก็ตำเมี่ยงหัวจิงไข่กินกับพะนะ โอ้เยอะเลยเด้อเฮ้ย ตำเมี่ยงตะไคร้นะคะ กินกับปักแปบอืมนี่ นี่เห็นบ่อนี่ นี่แหละคือหมักแปบ กินกับเมี่ยงตะไคร้นะคะ หรือว่าตำเมี่ยงนะคะ กำลังออกเยอะดอกนู่น เริ่มออกปีแรกนะคะ ปีแรกเพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกมันก็เป็นให้กินเลย โอ้ขึ้นเครือไปนู่น ขึ้นข้างบน ไปนู่น โอ้ข้างบนก็เยอะนะนู่น อ๋อ ขึ้นข้างบนด้วยนะ เครือมักแปบยาวไปเลย โอ้โห มันขึ้นข้างบนด้วยนะพุ่น โอ้ โอ้โอ้โห ขึ้นข้างบนนู้นหรือจะกินได้บ่ คือขึ้นไปสูงแท้พูน โอ้โห ขึ้นไปสูงจังเลย ตัวข้างบนเราคงจะกินไม่ได้ กินได้แต่ตัวแถวแถวข้างล่างนี่แหละ นี่ เป็นหมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตำ เมี่ยงตะไคร้ เมี่ยงตะไคร้ เมี่ยงหัวชิงเคอคือตะไคร้นะคะ เอามากินเมี่ยงนะคะ แล้วก็จะทำ อ่าทำคูทำครู อ่าปลูกอ่า ไอ้นี่ด้วยมันแก้วนะคะ นี่คือมันแก้วนี่ เครือมันแก้ว ก็จะทำครูปลูกไปตามร่องที่สวนผักนะคะ ปลูกไปทั่วเลยนะคะ เพราะว่าให้มันคุมหญ้า มันแก้วนี้เป็นตัวคุมหญ้า ถ้าเราปลูกเต็มไปหมดมันก็จะเลื้อยไปตาม พื้นที่แถวนี้มันก็ทำให้ อ่าหญ้าไม่เกิดนะคะ มันจะคุมหญ้าได้นะคะเราก็จะปลูกไปเป็นระหว่างระหว่างไป ตามสวนผักนี้ ตามที่ ไอ้นี้นะคะ เราจะปลูกเป็นผักกินนะคะนี่ค่ะ กำลังเริ่มปลูกนะคะ น้ำเราก็ไม่ได้ซื้อเราก็เอามาจากภูเขา นี่ ตอนนี้เราเอาไปรดตอนนี้เราก็เอาน้ำไปรดต้นยางนะคะ อ่ะเอาน้ำไปรดต้นยางอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้ว พอรดต้นยางเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาใส่ถัง ใส่ถังไว้รดผักนะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำปลูกอยู่ยังปลูกไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กรีดยางกรีดยางแล้วก็ค่อยปลูกไปนะคะ ช่วงนู่นเลยค่ะ ปิดหน้ายางถึงจะทำแบบ อ่าทำได้ทุกวัน เพราะเราก็จะไม่เหนื่อย ช่วงนี้เราก็เหนื่อย แล้วก็กรีดยางแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ ทำไปเล็กๆน้อยๆก่อน ปลูกไว้พอ พอกินก่อนที่ว่าง ที่ว่างแถวนี้ก็จะปลูกพริกนะคะ ปลูกพริกเต็มหมดนี่โอ้โหรับรองได้ขายเลย ตอนนี้พริกก็ยังแพงอยู่กิโลละร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวก็จะลงทุนปลูกพริก ส่วนที่เราเอามาใส่ดินภูเขามันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็เอามูลไก่นะคะ มูลไก่ ซึ่งเป็นกระสอบ เอามูลไก่มาใส่เป็น ฝุ่นด้วยนะคะ ปุ๋ย เช่นปุ๋ย เช่นยาแมลงเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ใช้เฉพาะ อ่ามูลไก่แค่นั้นนะคะ ที่จะมาใส่ผักกินนะคะ เพราะว่าเราปลูกกินนะคะ นี่ก็คือจะ แปลงนี้ก็วางแผนว่า จะปลูก อ่า จะปลูกสลัด นี่คือแปลงปลูกผักสลัด ตรงนั้นก็คือแปลงปลูก ผักชีหอม ตรงนี้ก็คือ ปลูกผักบุ้ง ตรงนี้ขึ้นทราย ตรงนั้นคะน้า ผักบุ้งนี่ต้องปลูกเยอะๆหน่อย เพราะว่ากับ อ่ากับสลัด เพราะว่าเราจะกินช่วงปีใหม่นะคะ เราก็จะไปทำแปลงตรงนู้นอีก ปลูกผักบุ้ง และก็สลัด เพื่อจะ ได้กินช่วงปีใหม่ สลัดมาปลูกเยอะๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดินก็สวยๆ ดินดำน้ำชุ่มนะคะ บริเวณแถวนี้ คือเขตเขาภูหลวงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว อ่า ฤดูหนาวแล้วนะคะ ปลูกผักกินนะคะ ช่วงฤดูหนาวนี้ อ่า มันจะเป็นการที่เรากินผักช่วงฤดูหนาวนี้มันจะคือเราจะไม่ได้ซื้อค่ะ ช่วงฤดูหนาวนี้มันจะปลูกง่าย ถ้าฤดูฝนมันปลูกผักยาก ตอนเป็นเด็กนะคะ ก็ปลูก ปลูกผักตื่นเช้ามาก็ไปรดน้ำผักแต่เช้า ค่ะ ชอบมากในการปลูกผักนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ